สวัสดีจ้า มาอีกแล้วพี่น้องจ้าช่องแม่เทียนกินแซบนัวจ้า วันนี้พี่น้องจ้า มื้อนี้แม่เทียนลาบปลาดุก กับข้าวเหนียวแบบ ร้อนๆเด้อค่ะ ข้าวเหนียวแบบร้อนๆเลยตั้งใส่ดี อันนี้แก้วน้ำเดี๋ยวแม่เทียนจัดแต่งก่อน นี่แก้วอันนี้ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวเราก็ลาบปลาดุกพี่น้องแม่เทียนลาบปลาดุกเดี๋ยวแม่เทียนแนะนำผักก่อนเนาะค่ะ ดอกข่าอย่างแซ่บเลยอ่อนๆผักอีตูค่ะ ซอสสะเดาค่ะ ผักยังก่อนนี่ เอิ้นยังก่อลืมชื่อ <laughs> แล้วก็นี่กระถินจ้ะ ผักไส้โอ้ยแม่เทียนลืมซื้อผักไส้แต่แล้ว นี่ค่ะต้นหอมผักซี่ค่ะแล้วก็แตง แล้วก็ นี่จ้ะ หน่อไม้ต้ม พี่น้องแม่เทียนลาบปลาดุกค่ะ ลาบปลาดุกพี่น้อง ตอนแรกแม่เทียนซื้อสองตัวแม่อันจังใดแม่เทียนไปจองไปเขาเจ้าขายคนอื่นซะแม่เทียนเลยได้ตัวเดียวพี่น้อง เดียวอิ่มพอดีล่ะผู้เดียว เนี่ยได้หลายอยู่ นี่พี่น้องอุ้ยได้บักหลาย นี่จ้ะ ลาบปลาดุกอย่างแซ่บเลย พี่น้องจ๋ามาเด้อค่ะ โอ้ยแม่เทียนเหงื่อแตก โอ้ยเข่ากับฮ้อน ลาบปลาดุกลาบปลาดุกมามามาจ้ะพี่น้องจ๋า มาเด้อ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  ข้าวอ่อน ตั้งแต่หยอดสะเดา เป็นซ่อน มามาพี่น้องจ๋า ลาบลาบลาบ เทียนลาบเองแต่แม่เทียนบ่ได้ถ่ายเบิ่งซ้ำ ลาบปลาดุกย่างพี่น้อง ดงผัก เยอะๆ หน้าฝนไม่ต้องกลัวพี่น้องผักหลาย ยอดอ่อนๆ ดอกอ่อนๆ มีสมุนไพรด้วย ผักอีตู่กินกับลาบได้เลยพี่น้องมันหอม กินไปเปิดแบบเทียน ปุ่มเขาโหลดสนุกปุ่ม เอาใหม่ กินเสร็จแม่เทียนจะไปตอบคอมเมนต์จ้ะแล้วไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะ ลืมจ้ะผักอีเลิศกับพี่น้อง อยู่สวนเองจ้ะ พืชผักพี่น้อง ผักล้นสวนอีกแล้ว ลาบปลาดุกย่าง เราไข่อยู่มันตัวใหญ่อยู่ แกเอาแต่เนื้อมันดอกซับซับซับพี่น้อง แล้วก็ลาบใส่ข้าวคั่วพริก มะนาว น้ำปลา บางคนเขาเจ้าก็ใส่ข่าไปนำเลยแต่แม่เทียนมันมีแนวกินกับแล้วไม่ได้บ่เลยบ่ใส่ เพราะแม่เทียนกินกับดอกมัน แล้วก็ปรุงรสพี่น้องใส่พริกข้าวคั่วบักนาวผงชูรสน้ำปลาส่วนตัว ทำนี่ก็ได้ อย่างแซ่บแล้ว รสชาติ กระถิน สะใจเนี่ยผักหลาย เล่นหมักผักเรื่อง มันดอยเด้อ หอม หน้าฝนสนุกกินผัก หญ้าแม่เทียนมัน หญ้ามันสูงแฮงพี่น้องแม่เทียนเมื่อวานก็ได้ เอาเกี่ยวไปเกี่ยวรออ้ายมาตัดให้ ตัวเพิ่นใส่มาแม่เทียนเลยตัดตรงถนนทางออกเขา เอาตัดเกี่ยวเอาพี่น้อง ลูกบ่อยากเฮ็ดแม่ปวดหลัง สูงแรกก็หยาตายพี่น้อง มา ตัวเดียวก็อิ่ม อยากจะบ่อิ่ม ได้บักหลาย หอมผัก จ้าพี่น้อง ยังเหงื่อจ้ะ เจ๊ใส่พริกหลายๆ มันเผ็ดๆ ดอกข่า แซ่บพี่น้อง แม่เทียนมัก สุดยอด ข้าวก็ฮ้อนๆ เหงื่อกะแตก <laughs> อร่อยมาก เทียนก็กราบขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามารับชมทุกคนด้วยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดดิ่งปิ๊งๆ ให้แม่เทียนนำเด้อจ้า ขอบคุณมากจ้า